สวัสดีครับพ่อสนองครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ามาตามเร็วหน่อยงวดนี้
ครับ
งวดที่แล้ว
ออกตัวกลับครับ
ออกตัวครับ
ครับ ไม่เคยออกตัวกลับแต่แต่ออกตัวกลับ
พ่อสนองว่าถ้าออกตัวกลับถือว่าไม่ถูก
ครับครับไม่ถูกไม่ถูก
อ่าถือว่าไม่ถูกแต่ออกตัวกลับ แต่แต่มันออก
งวดที่แล้วออกตัวกลับตัวอะไรพ่อ
เจ็ดสอง
สองเจ็ดสอง
เจ็ด
เจ็ดสอง
เจ็ดสองพ่อให้เจ็ดสองแต่มันออกสองเจ็ด
ครับ
สองเจ็ด
สองเจ็ด
ก็ถือว่าเป็นตัวกลับพ่อก็เลยบอกว่ามันบ่ถึก
ครับเป็นตัวกลับ ไม่ถือไม่ถูกครับ
ไม่ถูก
มันไม่ถึก
ถือ
มันไม่ถึกใจเจ้าของนำ
ครับ นั่นแล้ว
อ่า
ปกติมันจะออกตรงๆเลยนะ
ครับ
ครับ
อืมตามสูตรของ
ครับ ตามถูกมันที่ไม่เคยออกกลับแบบนี้เลย
ครับ
ออกออกเลย
อืม
ครับ
แต่ว่างวดนี้ก็คือ
ครับวันนี้เดี๋ยวสักประมาณมัน
มาตาม ฮะ
ที่ยี่สิบเท่าไหร่ที่ยี่สิบเมาก็ได้ครับ
ที่ยี่สิบ
อ๋อ
ครับ
แสดงว่าพ่อยังไม่ได้ทำเนาะ
อ้าว
ครับยังไม่ได้ทำเลยยาก
ยังยัง ยังไม่ได้ทำเพราะว่าช่วงนี้มัน
ครับ ครับยากเชาะตาลครับตาลเยอะ
ตามเยอะ เออลูกค้าก็เยอะเฉาะไม่ทัน
ครับ ยังไม่เห็นนั่นแหละ
อ่า
เชาะไม่ทัน โอ
เห็นแล้วครับว่าหัน้ผ้า
ยครับ
ว่าได้
นางผ้าบักตันอยู่
มวนเด้ดิ
เออ
นั่งกิน
ผมเบิ่งแล้วมวนเด้เนาะ
อันนี้ไปเขียวลูกค้า
แม่น
นั่งกิน
มายืนรอเนาะ
ครับ
อ่า
กินกินคามีดเลย
เออ
ครับ
ลูกค้ามายืนรอ
ลูก
ไหนเขามายืนรอ <laughs> วันนี้รอคักจริงวันเนี่ย
อ่า บอกว่าเงินในช่วงนี้สะพัดหลาย
ครับ
ครับ
แมน
เพราะว่ามันก็
ปีปีหนึ่งปีหนึ่งได้ละเยอะไหมพ่อผ่าตัน
ได้อยู่เอาแสนกว่าอยู่ครับ
แสนกว่าโอ้
ครับ
อืม
แต่ละคนใช่ไหมพ่อ
ครับ
แต่ละคนที่เห็น
แต่
ครับเรื่องบางทีก็ได้สองแสนก็มี
อืมบางเจ้า
อ่ะ
คนหนึ่งก็ได้เขาสองแสนเขาเขาหาหลายคนน่ะสองครอบครัวเขาก็ได้สองแสนก็มี
บางเจ้าก็ได้สองแสน
ครับบางได้ คนเดียวก็ตั้งแต่เจ็ดหมื่นแปดหมื่นไม่ขาดตั้งเจ็ดแปดหมื่นน่ะ
ปีปีหนึ่งนี่มันมีกี่ครั้งนี่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับ ไม่ถึงปีแค่เดือนมกราถึงเดือนพฤษภาก็หมดแล้ว
โอ้ ตาม อ๋อครับ
ห้าเดือนหกเดือนน่ะหมดแล้ว
อืม
ได้แล้ว
อ่าตอนตอนนี้ยังพอมีอยู่เนาะ
ครับ ตอนนี้มี
ครับถ้าใคร
ยัง
มีมันมีไปตลอด
ผ่านไป
ไปมีไปถึงหมดเดือนพฤษภาก็มี แต่ว่ามันเอาไม่ได้ มันก็หวานเขาแล้ว
อ๋อ
ยังยังพอมีให้เรากินอยู่เนาะ
ครับ
ไม่ถ้าใครผ่านไปผ่านมาเขาอยากกิน
ครับ
นั่นแหละ
มีอยู่
แต่
ตรง
แต่ถ้าถ้าแวะก็แวะที่
ครับ
ที่บ้านสองห้อง
บ้านอะไรพ่อ
บ้านตังพาด
บ้าน
บ้านทางพาด
ทางพาด
ครับ
ตำบลตำบลดงเค็ง
ก็เลยจากสี่แยก
ครับตำบลหนองเคงอำเภอหนองสองห้อง
อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นครับ
อ่ะ
ครับ
ผู้ใดอยากกินตาลตอนนี้ยังพอมีนะครับ
ครับมีอยู่มีถึงเดือนพฤษภาแหละครับ
ครับ
ครับ
มากินโลด
เราซื้อก็กินอิ่มแล้วครับ
ครับ แล้วโอ้ยมานั่งเฉยๆอิ่ม
ผมผมมาทีไรผมอิ่มแล้วเนี่ย
ครับ ครับบอกให้กินอิ่มเลยมันแตกกันไหนมันแตกเขา
หมดไปจานหนึงแล้ว
ครับ
แมวใส่ถุงน่ะ
ครับบางคนก็กินกินลูกไม่ได้ครับ
อ่า อันอันไหนที่มันแตกก็
ครับ ให้กินเลย
กินเลย ผมกินอิ่มแล้วครับ
ผมอาศัยกินน้ำนั้นลูกตาลที่มันแตกอีกนะ
ครับแม่นไม่ได้ถุงให้เขา
เออ
ได้
นะ
ได้ย้อนได้ย้อนลูกแตก
ครับ
เออครับได้กินแล้วน้ำลูกแตกอีกเหรอ
ครับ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 
นี่ครับ
อ่า
แบบนี้ถือว่าแตกแล้วเด้อนี่
ครับ
อ่า
เสร็จผมแล้วนี่อันนี้ นี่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 ตามตามตาม
เอา มาแล้ว
ต้องได้
เออ
ก็ต้องได้ได้
เออ
ไม่ใช่ได้ได้กินก็ได้กินไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้ขอได้ตัวเลขแนวทางแนวพอเป็นจังไดมีแนวทางให้ผมบ่
ครับ ครับ นี่แหละครับก็จะให้เลขวิ่งไปก่อน
แกบอกว่ายังไม่ได้ทำ
ครับ
ฮะ
เลขยังไม่ได้ทำเลยครับ
อ๋ออย่ามาวิเวลา
ครับ มีแต่ให้เลขวิ่งได้ก่อนอยู่เลขวิ่งมันทำได้
อืม
อ๋อ
เร็วอยู่
ก็จะให้วิ่งวิ่งนี่ทำได้แล้ว
เลขวิ่งเลขวิ่งทำแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าจับคู่นี่ยัง
แต่ยังไม่ได้จับ
ครับจับคู่ยังไม่ได้
ไม่ได้ทำ
คู่ให้
ทำครับ
อืมครับ
เลขวิ่งของพ่อนี่ เป็นจังไดครับพ่อ
ครับวันที่เลขวิ่งส่วนมากไม่ค่อยพลาดอ่ะนี่พลาดอยู่เมื่อกี้อะงวดเมื่อกี้อะ
ครับ
อืม
ดึงออกมาให้พิษเฉยๆ
อืม
ครับ เนี่ยตัวนี้เลขวิ่งมัน
มีตัวใดครับพ่อ
เนี่ยให้วิ่งตัวนี้ให้วิ่งสูงก็เจ็ดนี่แหละ
มีศูนย์
ครับครับครับ
กับ
เจ็ด
เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนักที่
ให้นักเจ็ดครับ เจ็ด เจ็ดครับ
หนักที่เจ็ด
เอาเดี๋ยวเราเขียนเดี๋ยววงกลมก่อน
วงกลมให้วงกลมให้เนี่ย
แต่จับคู่นี่ต้องต้องรอนะพ่อ
ครับจับคู่ต้องรอวันที่วันที่สิบแปดวันที่ยี่สิบก็ได้ครับ
วันที่เท่าไหร่ครับ อ๋อ
เดี๋ยวผม
อืม
ทำให้กลางคืน
อ๋อ วันนี้ก็วันที่สิบ
สิบแปด
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบกว่ามาก็ได้ว่ามามาได้เลยครับ
อ๋อครับเอาเอาหลังยี่สิบไปเนาะ
หลังยี่สิบหลังยี่สิบ
ครับครับครับไม่เป็นไร
หลังยี่สิบค่อยมาว่าสัน
ครับหลังยี่สิบก็ได้
แต่ว่าเอาเจ็ดไปก่อน
ครับ เลขก็อยู่ในสูตรเดียวกันนี่แหละ
มันสิเจ็ดเจ็ด
จะเป็นเจ็ดอะไร
ครับ
เจ็ดอะไร
จะเป็นศูนย์อะไร
ครับ
เจ็ดอะไรศูนย์อะไร
ครับ ในสูตรเดียวกันนี่แหละ
รอติดตาม
อืมบ่มีเกินเกินให้วะ
ฮะ
ยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอาครับ มันบอก
เดี๋ยว
ไปมั่วแล้วก็เขาว่าอีก
โอ้ยคนใจฮ้อนเนาะ
ครับบอกไปมั่วแล้วเขาว่า
จะไปบีบจะไปขั้น
บ่ได้
จะไปเนียง
บ่ได้บีบจากได้คนขับ
ครับ
แต่สุรินทร์มาถึงหอดขอนแก่นบ่เบิ่ง
บอกไกลบอกไกลครับ
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
สงสารเนี่ยขับรถจากสุรินทร์หอดขอนแก่นเนาะ
ขอนแก่น
เออ ว่านะครับ
อืม
ก็มื้อนี้มาพ่อก็บอกว่าได้ได้แค่นี้ก่อนเนาะพ่อเนาะอ่ะ
ครับครับได้แค่นี้ก่อนครับครับ
อันนี้เนาะ
ครับ
เอาเลขวิ่งใครชอบตัววิ่งเลขวิ่ง
เอานี่ครับเลขวิ่งดูเด้อครับ เลขวิ่ง
คิดว่าพลาดไหมพ่อรอบเนี้ย
ครับ คิดว่าไม่พลาดแล้วเลขวิ่งเนี่ย
ฮะ
ครับส่วนมากที่ไม่พลาดเลย
ไม่พลาดเลยใช่ไหม
เมื่อกี้ผมดึงออกตัวพิษเฉยๆเมื่อกี้เนี่ยครับ
อ่า
มันก็เข้าเข้าแปดอยู่
อ่า
ครับ
ก็คืองวดนี้
ครับ
สองพฤษภาคม
ครับ
นะครับสองพฤษภาคมนี้พ่อมั่นใจแล้ว
ครับ
ที่เลขวิ่งศูนย์กับเจ็ด
ครับ ครับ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 
สิบศูนย์กับเจ็ดสิไปจับหยังก็ได้
ครับผม
จับเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ด
ครับครับ
เอาไปเ
เก้า
ครับ
อาไปจับก่อน
เอาไปจับแล้วแต่
เอาไปจับดูก่อนครับ
อันนี้บอก
เดี๋ยวหลังวันที่ยี่สิบไม่รู้ว่าจะได้มาวันไหน
จะมาคัดจะเอาตัวไห
ครับ
อ่า เดี๋ยว
น เดี๋ยวมาฟังดู
พ่อจะคัดให้อาจจะมีสามตัวด้วย
ครับครับครับ ครับ
อืมเนาะ
ครับครับผม
อ่ะ วันนี้ไทยเพิ่นนั่นไปเดี๋ยวเพิ่นจะไปเฉาะตาลต่อ
เดี๋ยวไปเจาะตาลต่อเดี๋ยว
อ่ะ
อ่ะ
กำลังเจาะตาลอยู่อ่าขอบคุณพ่อสนอง
ขอบคุณ ขอบคุณพ่อสนองมากเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเพิ่นไปเฉาะ
เอาครับครับขอบคุณครับอ่า
ครับสวัสดีคร
ตาลต่อคัรับ
บ อ่าไปชอตาต่อพ่อ
พิมพ์รอพิมพ์รอนะครับพิมพ์รอนะครับ
ครับเดี๋ยวไปช่วยตาต่อ
สูตรพ่อสนองนี่
ครับ
ไปตาใส่ใส่บาตรก่อน
ถ้าเข้านี่เข้ายาวนะครับ
อาชีพเพิ่นหลาย
ครับ
แล้ว
โอ้ยครับ
อาชีพหลายพวก
ตัวไหน ถ้าเข้าตัวกลับพ่อสนองบอกว่าไม่ถูกนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ถ้าเข้าต้องเข้าตรงสูตรพ่อสนองนะครับ
อ่าอ่าอ่าเอาไปซะไปเฉาะตาลแล้ว
อ่าเรา